สวัสดีครับผมนายมหามาพิศกรีวาแมนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลาพร้อมด้วยท่านหัวหน้าปภ.นายคงศักดิ์คงปานนะครับหัวหน้าปภ.สาขาระโนด ทั่วไปแล้วในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ ก็เกิดสถานการณ์ น้ำท่วมในหลายอำเภอด้วยกันโดยเฉพาะในอำเภอบริเวณชายทะเลนะครับ แต่ว่าฝนตกมาตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงขณะนี้เนี่ยในเขตอำเภอเมืองนะครับแล้วก็อำเภออื่นๆก็คลี่คลายลงมากแล้วเป็นเกือบเป็นปกติแล้วแต่ว่าที่สำคัญขณะนี้ในพื้นที่ของอำเภอระโนดอำเภอกระแสสินและก็สิงหานครก็อาจจะได้รับผลกระทบน้ำจากฝนปริมาณสูงอยู่แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีน้ำจากจังหวัด นครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดพัทลุงไหลลงมา เรากำลังระดมสภาพกำลังทั้งหมดของจังหวัดสงขลาแล้วก็ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลาเราส่งอุปกรณ์มามากมายหลายประการไม่ว่าจะเป็นเรือ เล็กแล้วก็เรือท้องแบนแล้วก็ที่สำคัญที่เห็นในขณะนี้ก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำท่วมขังที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถสูบน้ำได้ประมาณ 50,000 ลิตรต่อนาทีประเด็นก็คือว่าตอนนี้น้ำทะเลหนุนฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของทะเลสาบสงขลาก็ถ้าน้ำทะเลหนุนเราก็จะปิดประตูระบายน้ำตรงนี้เพื่อที่จะสูบน้ำ ให้น้ำที่อยู่เหนือเขื่อนตรงนี้พร่องลงมาสู่ทะเลเพราะว่าข้างบนนี้จะมีชาวบ้านมีตำบลประมาณ 7-8 ตำบลอยู่ถ้าเราไม่สูบแล้วไม่ปิดประตูระบายน้ำตรงนี้น้ำทะเลจะหนุนแล้วก็ทำให้บ้านเรือนชาวบ้านท่วมเราปิดประตูระบายน้ำแต่ถ้าปิดก็น้ำฝนก็ทะลักลงมาก็น้ำก็ท่วมอยู่ดีเพราะนั้นเราใช้วิธีการที่จะสูบโดยใช้เครื่องสูบน้ำที่มีประสิทธิภาพสูงตัวนี้สูบตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะทำให้บ้านหมู่บ้านตำบลที่อยู่เหนือเขื่อนตรงนี้จะไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในคราวนี้ครับ เอาตัวอย่างง่ายๆนะครับที่มันก็ท่วมคล้ายๆกัน แต่ว่าปีนี้นี่เราได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำลักษณะอย่างเงี้ย ไว้ประจำจุดเพื่อที่จะพร่องน้ำให้ได้ให้เร็ว ตัวอย่างง่ายๆที่ปลักธงเนี่ยที่เราไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำท่วมขังไงเนี่ยนะเขาเรียกท่วมขังเครื่องสูบน้ำได้ระยะที่ปริมาณมากเนี่ยเราสูบน้ำได้จนกระทั่งว่าเมื่อเช้าเนี่ยชาวบ้านโทรมาขอบคุณเลยว่าปีนี้น้ำไม่ท่วมบ้านเขาหรือว่าจุดที่2ที่เราติดตั้งไปแล้วที่ควนเนียงควนเนียงก็ปกติทุกปีก็จะท่วม ในบริเวณตลาดแต่ว่าพอเราติดตั้งเครื่องสูบน้ำตัวนี้เนี่ยก็ปีนี้ก็ไม่ท่วมแต่ว่าก็ต้องสูบไปเรื่อยๆจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติในตรงนี้ก็เช่นเดียวกันทุกปีก็ท่วมนะครับแต่ว่า เราจะมีการพร่องน้ำระบายน้ำทางประตูระบายน้ำตรงนี้แต่สิ่งที่เราเกรงที่สุดก็คือว่า น้ำทะเลจะหนุนเข้ามาก็ต้องปิดประตูระบายน้ำเพราะนั้นต้องสูบผมเชื่อว่าถ้าสูบน้ำโดยใช้ศักยภาพของน้ำตัวนี้แล้วเนี่ยก็จะช่วยในการลดระดับหรือว่าคงสภาพน้ำให้น้อยลงได้ในปริมาณที่มากนะครับ ฝากให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามข่าวนะครับเพราะว่าทางอุตุนิยมวิทยาได้เตือนไว้แล้วนะครับว่าช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 5 ฝนจะมีเยอะครับซึ่ง ก็จะมีอีกรอบหนึ่งนะครับจนถึงวันที่ 8 นะครับก็จะมีอีกรอบหนึ่งอาจจะมีฝนในปริมาณที่ใกล้เคียงกับเมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำลำคลองต่างๆได้ระมัดระวังได้เตรียมการที่จะรับมือกับสถานการณ์น้ำที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีกระลอกหนึ่ง